อย่าหายใจ
เด็กหญิงปอมแปมวันนี้ห่อข้าวมากับอะไร
ที่กลุ่มทอด
ปอมแปมตลอดเลยทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะ เด็กหญิงปีใหม่
ค่ะ
วันนี้แม่ให้ตังมากี่บาทคะ
สาบะ
คนนี้ชื่อเด็กชายอะไรครับ
สวัสดีครับผม
ซันเดย์วันนี้ไม่หนีโรงเรียนแล้วใช่ไหม
ไม่ดีครับ
ดีมาก น้องทิว วันนี้ล้างหน้ามาโรงเรียนไหม
ไม่ล้าง
ทำไม
หนาว
โอ้โห วันนี้น้องทิวเซ็นชื่อไม่ล้างหน้านะคะอากาศหนาว ยูริ
ยูริ
วันนี้พ่อสายันไปไหนคะ
อยู่บ้านค่ะ
ทำอะไรอยู่บ้าน
นอนหลับค่ะ
แล้วก็ทำอะไร
นอนนกค่ะ
โอ้ ปลายฝน มุชีไปไหน
บัดดับไปไม่สวย
แล้ววันนี้ไปฝนใครมาส่งมาโรงเรียนคะ
พี่พี
พีพีเหรอคะ พีพีไปบือละทอดหรือยัง
อย่าเลยค่ะ
สุภาพร ชอบแต่งตัวเป็นผู้ชายนะเราอ่ะ
ชอบค่ะ
วันนี้ ห่อข้าวมา ห่อข้าวมาโรงเรียนอ่ะเอาอะไรเป็นกับข้าวมา
ก็ช่วยอื้อ
เฉวยอื้อนี่ทำคนเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ที่กลุ่มทอด
เด็กหญิงปี้ปี้ โตขึ้นอยากจะทำงานที่ไหนคะ
เกียงชัย
อยากเป็นอบตจ้ะ
โอ้ อยากเป็นอบตนะต้องตั้งใจเรียนนะคะเอาวันนี้ อากาศหนาวมากคุณครูจะให้ทุกคนออกกำลังกาย แล้วก็ ฝึกระเบียบวินัยนะคะ ถ้าครูสั่งอะไรให้ทำตามนั้นนะคะ ทั้งหมดแถว เวลาสอนครูว่ายังไงแถวให้หายใจเข้าลึกๆไม่ใช่เหรอคะแถว ต้อง โอ้ดีมากต้องดูตัวอย่างเด็กชายซันเดย์นี่
เฮ้ย เออเออ
เด็กชายซันเดย์แถว หายใจเข้าลึกๆแถว ต้อง
เอ้ย
ทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะสั่ง ทั้งหมดแถว ต้อง ขวา หัน
อึ๊บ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 เอาแล้วเอาแล้ว
ซันเดย์นี่นะ เราเป็นผู้ชายคนเดียวในห้องต้องเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆนะคะ ปลายฝนตั้งใจหน่อย ซ้ายหัน
เออ
แต่ละคนนะคะ ไม่ผ่านเลยวิชาลูกเสือ เอาไหม ทั้งหมดแถวตรง ครูจะให้นับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยใครนับผิดครูจะหักคะแนนนะคะ เริ่มจากป๋อมแปมไปก่อนป๋อมแปม ปีใหม่
เก้าสิบเก้า
หนึ่งแล้วต้องเป็นอะไรคะ
เก้าสิบแปด
เธอมีความสามารถพิเศษสามารถนับย้อนจากข้างหน้ามาข้างหลังได้นะคะอันนี้ครูให้เลื่อนขั้นไปอยู่ปสอง ซันเดย์ ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านแน่นอน ให้ซันเดย์นับใหม่อ่ะ
สองครับ
นับจาก นับจากน้องปอมแปมมาซันเดย์ต้องนับอะไร เก้าสิบเก้าแล้วต้องเป็น
เจ็ดสิบ
พ่อหลวงบ้านคนแรกของหมู่บ้านทุ่งพร้าวนะคะ น้องทิว วันนี้น้องทิวอยากจะกล่าวความรู้สึกอะไรคะ วันนี้ น้องทิวมีแฟนหรือยัง
ยังค่ะ
และตอนนี้แอบชอบใครอยู่
สันติ
สันติมีแฟนแล้วค่ะ ผู้ชายในฝันของน้องทิว คือเด็กชายซันเดย์ใช่ไหมคะ นี่คือความในใจที่พูดไม่ออกเลยนะคะน้องทิว วันนี้นักเรียนคะ อากาศมันหนาวเนาะ เราจะเรียนวิชาอะไรกันก่อน ไปฝน แอบทำอะไรน่ะ อยากจะร้องเพลง เราจะใครอยากฟังปลายฝนร้องเพลงตบมือดังๆค่ะ รอแล้วแล้วน้องทุกคนเลยอยากจะร้องเพลงอะไรคะ อ๋อ ถามซันเดย์แล้วกันซันเดย์นะเพื่อนๆร้องเพลงหนึ่งเพลงค่ะ
มีเพลงใหม่เนาะโรงเรียนของเราน่าอยู่ เนาะ อ่าหนึ่งสองสาม โรง
ของเราได้
เรา
คุณครูใจดีทุกคน
ทุกค น
เด
เด็็กๆ
กๆก็ไม่สุขสน เราทุกคนชอบมาโรงเรียน
โรงเรียน
ชอบมาชอบมาโรงเรียน เพลงประกอบเนาะเอ๊ะแกเพลงประกอบก็ขุกอะไร นักเรียนชาเนี่ยนึกว่าก็เรามาเคยพิสูจน์กันเนาะ สุขอจะเล่นแต่ไม่ยากใจอ่ะนักเรียนก็โอ้บุตรีก็ละซาละร้านเลย
ต่อไปนี้ครูจะให้เต้นเพลงนี้ใครทำดีที่สุดครูจะให้สอบได้ที่หนึ่งใครเต้นดีให้เต้นเป็นวงกลม ให้ผู้ชมเป็นคนตัดสินใครเต้นสวยที่สุดจะได้ที่หนึ่งนะคะ
แต่บาปาจื้อเจ ลอแอโดมาแต่บาปาจื้อเจ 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 ลอแอโดมาแต่บาปาโกกา โก กาแต่บาปาโกกาลอแอโกกาแต่บาปาโกกา โก กาแต่ลอแอโดมา บอกคนซ้ายมือบอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจังบอกกับคนขวามือว่าน่ารักจังบอกกับคนซ้ายมือว่าน่ารักจังบอกกับคนขวามือว่าน่ารักจังบอกกับคนทุกคนทุกคนบอกกับคนทุกคนไม่เว้นสักคนบอกกับคนทุกคนทุกคนบอกว่าน่ารักจัง
อ่าเด็กจังหวัดนักเรียน